ดังไฟพี่น้อง แม่ข่อยได้ปลามาเบิ่งดู โอ้ยบักใหญ่เลยพี่น้อง ปลาซิว โอ้โห แม่ข่อยไปใส่ด่างมาเบิ่งดูพี่น้อง โอ้ยสุดยอดบ่พี่น้องไหนแย่หน่อย โอ้ยสุดยอดอีดี ใส่เทียดเดียวนะนี่นะ ปดได้บ่เนาะข่อย สิบ่ต้มเทิงด่างพร้อมบ่ นะต้มเทิงด่างพร้อมเนาะ ได้บ่แม่ ต้มเทิงด่างนี่กินเลย เอาขี้ออกให้หยังมันแสบขมอำลำ
โอ้ยบ่บ่บ่กินนำเด้อ
ไปยัง
บ่แซ่บมันขมแฮง
อ๋อขมอำลำเนาะคือลาบงัวนี่
บ่เด้อมันขม
ได้ยินเสียงดัง
นี่ละพี่น้องได้ซ้ำนี่ละใส่เทื่อเดียว
แอวกะทึก
ซื้อสิใส่หลายเทื่อ ได้หลายอยู่เด้เนาะ ก็ใส่หลายเทื่อ เฮ็ดขาดดอกแค่น้อย ไป เอาหัวมันออกเลยบ่
สิมาใส่อยู่เอาดอก
บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนค่อยตำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน
โอ้สิได้กินบ่เนาะข่อยเอาออกพี่น้อง
เสียงดัง
พ่อเฮ็ดเร็วๆจังได๋
ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด
แต่คือบ่ล่ะพี่น้อง
แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่หนอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะทึก อยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้ว